ใครๆครอบครัวสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำไอติมโบราณกันนะคะ เป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะ ก็เมนูนี้เป็นเมนูที่ใครหลายๆคนถ้าอยากลองเริ่มทำไอศกรีมนะน่าจะชอบเลย เพราะว่าเป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ โดยเราไม่ต้องทำตัวเองเป็นเครื่องทำไอติมแล้วเอาคอยเอาไอติมออกมาคนนะ ก็คือเวลาทำเสร็จเนี่ยเทส่วนผสมใส่ภาชนะเอาเข้าช่องแช่แข็ง พอรอจนมันแข็งตัวก็ออกมาตัดทานได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไอติมโบราณรสสตรอเบอรี่กันนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราก็จะใส่หัวกะทิก่อนนะ ตอนที่เราใส่หัวกะทิตอนแรกอะค่ะ เราจะยังไม่เปิดเตานะคะ เพราะว่าเราจะคนแป้งมันก่อน เวลาเราใส่แป้งมันก็คือให้เราใส่ตอนที่ส่วนผสมยังไม่ร้อนนะคะ มันจะช่วยให้เวลาคนส่วนคนแป้งอะค่ะ มันจะทำให้คนแป้งได้เข้ากับส่วนผสมของเหลวได้ดีกว่าถ้าเราใส่ตอนที่หัวกะทิร้อนแล้วอะลงไปถึงปุ๊บ แป้งเมื่อโดนส่วนผสมร้อนๆมันจะสุกเลย แล้วมันจะจับตัวเป็นก้อนๆๆก็คือให้เราคนให้มันกระจายตัวดีก่อนแล้วค่อยเปิดเตานะคะ อ่ะ พอมันกระจายตัวดีอย่างนี้แล้วนะคะ ก็เปิดเตาได้เลย แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ กับเกลือค่ะ ใส่หมดเลย ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ให้เราคนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายตัวดีนะคะ แล้วก็แป้งก็จะสุกค่ะ แป้งสุกสังเกตยังไง มันก็จะค่อยๆข้นนะคะ จับตัวกันมากขึ้นค่ะ ก็ในถึงขั้นตอนที่ส่วนผสมเนี่ย มันข้นหนืดขึ้นตอนนั้นก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นะคะ เดี๋ยวจะคนจนเป็นอย่างนั้นให้ดู ค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้จะเห็นว่าส่วนผสมข้นขึ้นแล้วค่ะ เอา คนแล้วจะหนืดตามตะกร้อมือเลยนะคะ ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ แล้วก็ใส่ส่วนผสมเหลวได้เลย ก็จะมีเหลือนะคะ เป็นครีมเทียมข้นจืดนะคะ แล้วก็ นมสดค่ะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อนนิดนึงนะคะ แล้วค่อยใส่สีใส่กลิ่น ไอ้ยะ ค่ะนี่มันเข้ากันระดับหนึ่งแล้วก็มาใส่สีใส่กลิ่นได้นะคะ อันนี้โอใช้เป็นสีชมพูนะคะ ไม่ใช่สีแดง แล้วก็กลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับลดเพิ่มปริมาณของกลิ่นกับสีได้ตามใจชอบนะคะ เดี๋ยวพอเราคนเข้ากันดีแล้วค่ะ ก็เอาส่วนผสมเนี้ยไปใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับภาชนะที่โอเตรียมไว้นะคะ โอเตรียมเป็นถาดไอศกรีมเลย แล้วก็เตรียมกระดาษไขค่ะ เอาขนาดเท่ากับก้นถาดนะ เอาไว้ปูรองข้างล่างค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราแช่แข็งไอศกรีมจนแข็งตัวดีอ่ะ เราจะเอามันมาเคาะออกนะคะ ดังนั้นปูเอาไว้ทำให้ไอติมที่เย็นๆติดก้นถาดเนี่ยมันจะหลุดออกมาง่ายขึ้นนะ ก็อันนี้เสร็จแล้วเราก็ ใส่ ส่วนผสมเหลวๆของเราได้เลย หน่อย ค่ะพอเราใส่ไว้อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอจนมันหายร้อนนะคะ เราถึงเอาไปเข้าช่องแช่แข็งกันนะคะ ก็คือเวลาแช่แข็งให้เราปิดฝาด้วยนะ กันพวกหยดน้ำหรือกลิ่นเข้ามาตีส่วนผสมของเรานะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่มีไม่ได้มีถาดทรงนี้แต่เป็นทรงอื่นนะคะ ที่มันหนาหน่อย ทำให้มีพื้นที่ของเนื้อไอติมหน่อยอะค่ะ ก็ใช้ถาดทรงอื่นก็ได้นะ ค่ะ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้โอเอาไปเข้าช่องแช่แข็งให้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าพอแข็งตัวแล้วเป็นยังไงนะคะ มาค่ะ มาดูกันไอติมโบราณสตรอเบอรี่ของเรานะคะ ตอนนี้ผ่านไปสัก เจ็ดแปด ชั่วโมงค่ะ แข็งตัวดีเลย ก็วิธีเอาออกจากพิมพ์นะคะ เอาออกจากถาดของเราอ่ะ ก็คือให้เอามีดหรืออะไรที่เป็นบางๆนะคะ เซาะรอบๆตัวตัวพิมพ์ของเราอะค่ะ โอ้เซาะของโอก่อน เพื่อให้ตัวเนื้อไอติมมันไม่ติดกับถาดนะคะ พอครบรอบแล้วก็คว่ำพิมพ์ได้เลยค่ะ แล้วก็เคาะๆหน่อย ก็ เราเราปูกระดาษไขไว้แล้วเนาะ มันจะทำให้ไม่ติดก้นพิมพ์นี่หลุดออกแล้ว ก็สำหรับใครถ้ามันเอาออกจากพิมพ์ยากนะคะ ก็ให้ใช้วิธีเอาน้ำอุ่นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องปกติก็ได้ค่ะ ลูบๆกับก้นภาชนะนิดหน่อยก็ได้ ให้ไอติมละลายที่ก้นนิดนึง นิดเดียวเลยนะคะ พอออกมาแล้วก็เอากระดาษไขออกได้เลย เอากระดาษนี้ย่นมา ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันนะคะ ก็ให้หั่นเป็นชิ้นๆพอดีที่เราต้องการที่จะเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่าง เดี๋ยวโอจะเสิร์ฟแค่ชิ้นเดียว อืม ใหญ่สักเท่านี้แล้วกัน ค่ะ สมมุติว่าจะเสิร์ฟชิ้นเท่านี้นะคะ เราก็จะตัดหัวกับตัดท้ายนิดหน่อย เดี๋ยวเอานี้ออกดีกว่า เพื่อนๆได้เห็น อืม เราก็จะตัดหัวกับตัดท้ายนิดหน่อยนะคะ ให้มัน ให้มันไม่โค้งพอดีภาชนะออกโค้ง อืม พอตัดได้อย่างนี้นะคะ เราก็จะเอามาเสียบไม้ได้เลยค่ะ ขอจับหน่อย นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเสียบไม้อย่างนี้แล้วเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันนะคะ ใส่ถ้วยกัน ค่ะ ไอติมโบราณสตรอเบอรี่ของเราจัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ food travel dot ที วี วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ